ใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มเห็นชัด แรกๆก็ดูวันนางประดูวันน่ารักใช่ไหม เลิฟซีนนางเอกเขาหลังวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลับบางจากมาทั้งชีวิต ชิวๆได้ไหมได้ไหม ใจฉัน
อาจจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม แรงบันดาลใจใหม่ๆ เพื่อโลกนี้ได้อีกมากมาย ดับเบิลเอ กระดาษคิดดี ตั้งใจจะทำให้ทุกคนมีความสุข และได้รับประ
เราอยู่ที่กระดาษ ดับเบิล เอ นะครับกำลังไปดูแหล่งที่มาของ นี่ต้นยูคา ไม้ยูคา ยังดีครับออกมาก็มีแจกกระดาษด้วย
ทุกคนยึดมั่นต่อการปฏิบัติหน้าที่ โดยมีคติประจำใจ สี่ ประการ เป็นแนวทางเพื่อให้พนักงานทุกคนสามารถบรรลุถึง
มีน้ำฝนอยู่บนท้องฟ้าใต้พระสุธามีน้ำมัน แต่คงขุดใช้กันได้อีกไม่นาน ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานดุจน้ำมันบนดิน ไทยเราพร้อมเป็นครัวของโลกเพื่อผู้บริโภคทุกชนชาติดังพระราชหฤทัยในหลวง ดินแดนแห่งความสมบูรณ์ใต้ร่มพระบารมีปกเกล้า ของเราชาวไทยพร้อมใจ เทิดไทยแด่องค์ราชัน พระเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงงานทั้งหนักทั้งเหนื่อยตลอดคืนและวันเพื่อให้เมืองไทยเป็นแดนสวรรค์ ให้คนไทยเปล่งเสียงพร้อมกันเทิดทูนไว้แด่องค์ราชัน ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งโอกาส ใต้ร่มพระบารมี ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
และนี่ก็คือค่ะเชิญเลยค่ะ
จะได้พบกับอีกหนึ่งห้องถัดมากับห้องอุโมงค์การเกษตร
ครัวของโลก
ซึ่งต้องบอกว่าอลังการไปด้วยแสงแล้วก็สีจริงๆนะคะและที่สำคัญค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
คุณจะได้รับในส่วนของนะคะภาพที่ได้รับชมในเชิญ
กี้ไม่ได้กด
ใจนะคะบริเวณด้านในของห้องค่ะ
ขอขออีกที
ที่มีจุดไฮไลท์นะคะนั่นคือหกประเทศที่ ซี พี ของเราได้เข้าไปลงทุนทำธุรกิจ เพื่อต้องการขยายสินค้าให้ครอบคลุมทั่วโลก ตามวิสัยทัศน์ความเป็นครัวของโลกค่ะเรียนเชิญทุกท่าน
เครื่องยนต์วางหน้ากำลังสูงสุด สี่สิบ แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์สามจังหวะ
แต่มันใช้น้ำมันนี่นะ
แน่นอนรถทุกคันต้องใช้น้ำมัน
แต่ผมใช้พลังงานจากไฟฟ้านะ
อืม น่าสนใจจริงๆนายเธอช่วยอธิบายเรื่องพลังงานไฟฟ้าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมว่ามันทำงานอย่างไร
นี่ อี เอ็น วี ทำไมเราไม่เล่าให้คุณหลุยฟังในแบบของเราล่ะ
อ่าได้เลย เมื่อคุณหลุยส์เปิดตัว Chevrolet Classic หก ตั้งแต่ปี สองสี่ห้าสี่ หรือมากกว่า หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ต่อมาในปี สองสี่เจ็ดเก้า Chevrolet Suburban รถอเนกประสงค์แบบ เอส ยู วี รุ่นแรกของโลกก็ถือกำเนิดขึ้น และนับเป็นต้นแบบของรถ เอส ยู วี ยี่ห้อต่างๆที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เลยล่ะ อีก สิบสอง ปีต่อมาในปี สองสี่เก้าหนึ่ง Chevrolet Pickup ก็ออกมาสร้างความฮือฮาด้วยสมรรถนะที่แข็งแกร่งสมบุกสมบันเหมาะกับการใช้งานหนักและทันสมัยที่สุดในตอนนั้นเลยล่ะครับ หลังจากนั้นอีก ห้า ปี โลกก็ได้ต้อนรับรถสปอร์ตสายพันธุ์ใหม่ที่แรงโฉบเฉี่ยว มองมุมไหนก็เท่ Chevrolet Corvette ซึ่งเป็นรถรุ่นยอดนิยมที่สุดรุ่นหนึ่งในประวัติศาสตร์ยานยนต์โลกทีเดียวครับ ว้าว ผมอยากเท่แบบนี้บ้างจัง ปี สองห้าหนึ่งสอง Chevrolet Camaro ซึ่งถือว่าเป็นยอดรถในตำนานก็ถือกำเนิดขึ้น ถึงขนาดเคยได้เป็นพระเอกหนังขวัญใจทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั่วโลก ในปี สองห้าห้าสอง Chevrolet Cruze เป็นรถที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาในระดับโลก ทั้งยังได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของ Chevrolet และในปี สองห้าห้าสี่ บันทึกหน้าใหม่ของ Chevrolet กับความสำเร็จอีกขั้น ด้วยการเปิดตัวโคโลราโดสายพันธุ์ใหม่ เป็นครั้งแรกของโลกในประเทศไทย ซึ่งคนไทยนับเป็นคนกลุ่มแรกของโลกที่ได้ขับเชฟวี่โคโลราโดด้วยเช่นกัน มา ถึงตอนสำคัญแล้วนะครับ เพราะผมกำลังจะเล่าเรื่องรถพลังงานไฟฟ้า นั่นคือ Chevrolet Volt จุดเริ่มต้นของรถที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สุดยอดมากเลยครับ ที่สำคัญผม Chevrolet อี เอ็น วี ก็พัฒนามาจาก Chevrolet Volt ครับ เชฟวี่ทำไมเราไม่พาคุณหลุยส์ไปยังโลกอนาคตเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตาเลยล่ะ
อ่าจริงด้วย งั้นคุณหลุยส์เชิญครับ
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา วันนี้อากาศแจ่มใส คำเตือน เชฟวี่อย่าลืมทำการบ้านศิลปะด้วย
อืม ฉันรู้แล้วนะ ไม่ลืมหรอก อ่า ออกเดินทางกันเลยดีกว่า
เชฟโรเลตพัฒนารถยนต์จนมาถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้า อย่างรุ่นผม อี เอ็น วี ย่อมาจาก Electric Network Vehicle เรามีบทบาทสำคัญมากกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ เอาละ เราเดินทางใกล้ถึงปีคศสองห้าเจ็ดสี่แล้ว ยินดีต้อนรับสู่โลกอนาคตของเชฟโรเลต
ว้าว สุดยอดจริงๆ ฉันดีใจมากที่ได้รู้ว่าเชฟโรเล่ล้ำหน้ามาได้ไกลขนาดนี้
เอียนวี ฉันอยากพาคุณหลุยส์ไปเที่ยวบ้านของเราจัง
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราเดินไปดูให้เห็นกับตาว่า โลกในอนาคตเป็นยังไงกันดีกว่าครับ
โอเค ฉันพร้อมเสมอ Let's go!
ไปกันเลย แบตเตอรี่และเครื่องยนต์ขนาดเล็กเข้าด้วยกัน ซึ่งทำ
ไหนว่า
การเดินทางสัญจรไปมาในเมืองใหญ่จะสะดวก
รถมาจากไหนนั่งดำแล้วซ่อมแล้ว
รวดเร็ว และปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ด้วยเทคโนโลยียานยนต์อันทันสมัย โครงสร้างของระบบการคมนาคม ที่สามารถรองรับเทคโนโลยี
เจ๋งเลยอ่ะ
ทำให้เชฟโรเลตโวลต์คันนี้ ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง จากสถาบันพิทักษ์สิ่งแวดล้อมของสหรัฐอเมริกา หรือ อี พี เอ ว่าเป็นยานยนต์ใช้งานรุ่นแรก
นี่มันเป็นพวงมาลัยซ้าย
ที่มีอัตรากินน้ำมันต่ำสุดเพียง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อน้ำมัน หนึ่งจุดสองลิตรเท่านั้น
เป็นรถต้นแบบอยู่
เชฟโรเลตโวลต์จึงนับว่าเป็นรถ
จะกลับแล้วนะครับ ก็จะมีน้องมาบริการเติมลมให้ ปรากฏว่าเราไม่ได้เข้าบูธ <laughs> มิชลิน ดันไปเข้าบูธบิสโตนไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับพี่ครับ
น่ารักเข็นมาถึงที่เลย
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณยี่
น่ารักมาก
ขับขี่ปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องใช้มิชลินนะครับ